อุ้ยอ่ะ
โอ้ย
มาแล้ว
คนละโทนเลย ลุกไงอ่ะอันนี้มุมกล้อง
โอ้เอ้า มันบังคับแขนไงอะ
โอ้ย <laughs> ลุกดิ
แล้วแขนไง แขน
ลุกก่อน
อ๋อนี่ไง
ไม่สอนเล่นวะ <laughs>
<laughs>
ถอดจอยทิ้งได้ไหมเนี่ย
ทำไมอะกดไม่ได้อะ ได้ดิได้สองมือไม่ใช่เหรอ อีก
มันดึงผืนอยู่เนี่ย
ลากไป เงยหน้าเงยหน้าเนี่ย อุ้ยน่าจะยากนะเล่นจอยน่าจะยากนะ
เปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดแล้ว
<laughs> ไปต่อ
เอาเลยมันวิ่งได้ไหมวิ่ง
แล้วมันต้องใช้สองมืออะ
วิ่งต่อย
หลังเหรอ
โอ้ยเบียดว่ะ
เอ้า
<laughs> ไหน
เออตื่นดิ
เออ
เฮ้ยได้แล้วเยี่ยมเยี่ยม
นี่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอะไรเนี่ย
เออ
ไม่ได้อ่านเลย
โอ้ยมันกระโดดได้แค่นี้เองเหรอ แขนขาอ่อนแรง เดินก็ช้า
<laughs>
เออ
เอ้าแม่ง
เอา <laughs> เนี่ย
เออไว้กดตลอด
กดพร้อมกันปะ
มัน
เออ
อ่าเยี่ยมไปเลย
เออเออเดี๋ยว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 
ไปเลย ไปเลย เออให้ออกแล้วมันให้ออกแล้วไป
อย่า
<chuckles> ให้ออกแล้วไม่ไปอ่ะ
เออมันไม่ไม่มันไม่ใช่ทางนี้
โอ้ย ใช่ไป <chuckles> ไปเลย
โอ้ย
โอ้
อ่ะ
รถไฟ
ปีนรถไฟไง
คิดเลยคิดเลยไปไงไปไงขึ้นรถไฟอ่ะ
เออปีน
<chuckles> ไป มันแล้วมันจะขึ้นยังไง
เฮ้ย
ทั้งวันนะวันตรงเนี้ย อุ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อันนี้คือให้กำลังใจอยู่เหรอ
ใช่ แล้วมันสอนให้ปีนอ่ะ <chuckles>
เอาสอนให้ปีน
เออมีแต่ให้สอนให้จับของ
จริง
<chuckles>
จริงมันสอนให้ปีน โอ้ยกว่าจะมาแต่ละได้
โอ้ย ด่านอะไรแล้วเนี่ยไม่รู้สึกคอแห้งเลยอะ ไม่เคยเล่นแบบเล่น Roblox ยังไม่แห้งขนาดนี้ ไหนต่อ <coughs> ยกกล่องอ่ะ เอาเลย
ลาก
ดีมากดีมาก
เออมาเรื่องใช้แรงงานมาเลย
อืมอ้าว
เฮ้ยมันไม่ มานี่ดิ
ยกยกยก ยกเร็วยกเร็วเออ
เออ
ดีมากดีมาก ดึงมา ดึงมา ดึงมา
โอ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ดึง ก็ดึงกล้องเนี่ยเนี่ยดึงไว้เออช่วยดึง
มาดึงกล่องดีไม่ได้มาดึงตูด
<chuckles> นี่ไง ได้แล้วเนี่ย <chuckles> อ่ะ
โอทีเงี้ยเบา
ดันดัน
อย่างเงี้ย
ยังเลยอะ อุ้ยสุดยอด
เออ ไป
ไป
เนี่ยดูแลเอง
อะไรวะเนี่ย อันนี้ ลิฟต์
เดี๋ยวจะเก่งเกิน
ปุ่มแดงอ่ะอ่า
เออ
ยกไป ยก อื้อ
<laughs> เดี๋ยว
อื้อ อุ้ย
อ่ะ
อุ้ยไงต่อ
แล้วก็ ก็ไปสิไป เออไม่โดดอะได้อยู
จีเนียส่โอ้สบายเลยอย่างงี้
ไม่ปีนไม่โดด
มันมันหนักนะ
อ่ะ โอ้โหยกสบายสบายบอกหนัก ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
มันเลื่อนไหมเนี่ย
เลื่อนเลื่อนช้ากว่าลิฟต์อีกอะ อืมเรียบร้อยไป
เว้ย ไปเลย
ไปเบอร์แล้วไปเบอร์แล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปไหน
ไปเลย
เดี๋ยว
ไปเลย
โอ้โห โอ้ย
Late will not get you high,
โอ้
and you might as well do yoga instead.
เราโดดอย่างเดียวไม่ได้เหรอ เราโดดอย่างเดียวก็ได้เราเราไม่ต้องปีนหรอกเรา
<laughs> อ่ะจบละ ไปไปไป
อ๋อถ้าตก ถ้าตกใช่ไหม
ไปไปไป
แต่แต่ถ้าเราไม่ตกเราไม่ต้องปีนไงเออ่
ใช ไม่ตกก็ไม่ต้องปีน
เอาไม่เป็นไรเราสะสมประสบการณ์ Roblox มาแล้ว เราจะเป็นต้องไม่จำเป็นเลย
ใช่เหรอ เราบอกก็หล่นทุกรอบนะ <laughs> ยังไงมันสอนแล้วเนี่ยตรงเนี้ยปีนเลย
อ๋อ อ๋อโชว์โชว์เก่งไง
ปีนเลยปีนเลยเอ้ย
เออ เออ
หาแล้ว
เอ้ยมันอันนี้มันเตี้ยอันนี้เหมือนนะมันสูง
ได้ได้ อ๋ออันไหน
ใช่ไหม โอ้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 
เอ้ยเนี่ย ได้ละ ซ้ายหรือขวา
โดดได้ไหมเนี่ย
ได้ <laughs> ได้ไปดิ
<laughs> เออ
ได้ได้
ไอจีไปก่อนดิ
ไม่เชื่อเหรอไอ้ได้
เออไม่
เชื่อได้
อ่า ไว้ทางนี้ดิ เฮ้ยเออ
เอ้ยตึงเกิน
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย มาละ
เอ้ย เอ้ย ได้แล้ว
เอ้ย
ไป
เขียนปะ
เขียนนะเฮ้ยแรงอะไรเนี่ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ
นี่ไงนำไปต่อโอ้นี่แต่
ไหนอะโอ้ต้องซอกอะ ไปไป
ดันไปอีก <laughs> มันเข้าไม่ได
ไป เข้าไป้เข้าไป
มันติดหัวยางเป็ด มันติด
ใช่ดิต้องไว้ทำอะไรดิมันจะเป็นพ็อปเฉยๆเหรอ ลองจับดิ
พอ
อุ้ย ของจริงอ่ะ
อย่าบอกนะว่าโหนอ่ะ
ได้เวลาละ ทาซานได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอดไหมเนี่ย
โอเคไป
มันไปได้คนเดียวหรือเปล่าเอ้ย
ไปไหน ไปไหนอ่ะ ไปไปไหน
อี
เอ้า เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
เร็วมา เร็วมา เฮ้ยเนี่ยเนี่ยอ่าแล้วก็เตรียมปล่อยเลยสุดแล้วปล่อยเลย
เชือก เออ เออ ยังไม่ตาย
เร็วเร็วเร็ว
ยังไม่ตาย
เร็วเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
มัน <laughs> โอ้ my god
ไปทางธรรมดาดีละ
อ้าวสรุปมันไปทางนั้นตั้งแต่แรกใช่ไหม
<chuckles> มันน่าจะไปได้สองทางนะ
ไข่เขาอยากจะปีนเชือก
ไปไปไป
โอ้ย
<chuckles>
เป็นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะทาซาน
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย อ๋อมันเป็นไอ้นี่ balance ไง balance
เอ้ยทำได้คนเดียวเหรอ
ไปทางนู้นกันดีแล้วก็วิ่งมา
ทางไหนอึ๊บ
สรุปมันข้ามไปทางไหนวะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ว่ามันไปทางนู้นนะเอ้ยหูจะร่วงเซโอ้โหโคตรจะปีนเลยด่านเนี้ย
ปีนดิ จับหน่อยดึงหัวไปดึงเคนทำไม <chuckles>
อ้าวเหรอไม่โดนหัวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย <chuckles> ดึงผิดหรือเปล่าเขาผู้ประสบภัยคนผู้ประสบภัย
เอ
เอา
้
ลงไปแล้ว
ย อ้ายเวรละ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งดี
เออมามามา
เราจะไปทางนู้นเหรอ
ไปทางไหนอะแล้วแต่ทางนั้นมันปีนนะดิปีนไหวปะ
เอาโหชิวเลย
ไปเลย
โอ้ยเรามันเสียเหล้าเราเสียเหล้า
จัดเลยจัดเลยไปขึ้นไป
มันขึ้นทางนี้ก็ได้นี่ริมริมเนี่ยไม่ได้เหรอ
ไหน <chuckles>
ไปทางนู้นไหมไปนู้นไปทางนู้นดีกว่า
เอา เอาเปลี่ยนเร็วจังเลย
ต้องไปพร้อมกันปะ
ไปคนละคนปะเฮ้ยไปคนเดียวปะไปเลยไปโหสบายจะตายถูก
ไม่ถึง
อะไร
ลืมลืมกระโดด
<chuckles> โอ้
โอ้ยแขนขาอ่อนแรงเหลือเกิน
<chuckles> อืมทำไมไม่โดด
<laughs>
ทำไมไม่โดดเล่าโดดมา
ตีดตีดตีดโอ้ย
มาขึ้นมาไม่ยากหรอกไป
เดี๋ยวโดด
ไป
นะ
วิ่งไป
ไป
วิ่งไปอ้ามเอ้ยไอ้
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่สิเนี่ยโดดข้ามเราแล้ว
ไม่ใช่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 
อะไรเราต้องไปต่างโลก <chuckles>
โลกเดิม
โอ้นี่ไง
เออทางลัดอ๋อ
ข้ามวิธีใหม่
อ๋อทางลัดทางลัดทางลัด
โอ้ยไหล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 
เรือมันหนักหรือเปล่า
ไปได้แล้วไอ้ปึ๊บเอ้าสวิตช์ไม่เดินเกาะโดนไหม
เออโอเค
อุ้ย
เออ
เอ้าหักเลย
เอ้า
สวิตช์หัก
สวิตช์หักเหรอ
ทำไงดี
ฟาดเออ
เอา
อ่ะ
แล้วอะไร
นะแทนกล่องประตูแดงเปิด
มันต้องเอาอะไรมาล็อกสวิตช์มั้งเอ้ยนี่เลย อืม
<laughs>
ยกเลย อืม ยกเลย เรียบร้อย
นะ
สุดยอดนะ โดดเลย
เอาอีกอันนึง เอ้ย เอ้ยนี่ไงมัน loading แล้ว
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยได้เวลาต้องใช้กล่องแล้ว ไป
เออ
กล่อง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เดี๋ยวต้องใช้กล่องแล้วมีสวิตช์อยู่
<laughs>
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ยได้ละสวิตช์เหยียบ อ่ะ อ่ะ เรียบร้อย ไงต่อ ข้ามไปฝั่งโน้นนะ
นี่มันต้องเอา ประมาณนี้ ได้ไหม
อะไร
โดดดีจ๊ะ
โดดอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ไป โดดมา
โอ้ย
<laughs> ไปโดดต่อ โดดต่อเลย อุ้ย
เฮ้ย อ้าวไม่นะ
เฮ้ย ทนเอาไว้ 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 ทนเอาไว้
เดี๋ยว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 ไม่ได้ว่าเราต้องช่วยกันเหรอ
ช่วยอยู่เราช่วยอยู่
เฮ้ยก็ปล่อยตายเลย ปล่อยตายเลยวิ่ง
ไม่
ปล่อยตายเลย
โอ้ย ไปละ
อ่าโห นั่นไง เวเก่งแยะ
ไป <laughs> นี่ไงก็เหยียบมาใกล้ๆไง
อ๋อ
นี่นี่นี่ดันดัน
นี่เรียนแบบได้ไหม
ได้เหรอ
เรียนเออเรียนแบบ
<laughs> นี่จับไว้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 อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยดึง
เฮ้ยเอ้ย
ดึง เออ
โอ้ยขอไป
เยี่ยม
โห เล่นมาตั้งนาน
เอ้ยมันยากมันยากจังเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอดัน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 กล้องดันกล้องนะ
อ่ะเดิน
เออดันอีก
อ่ะ
ดัน
อ่ะ
เยี่ยม ไม่ยาก
<laughs> เฮ้ยตะกี้ที่โดดได้เราก็โดดได้
อันนี้โดดเลยโดดเลย
ไปเลยโดดเลย
โดดเลยหนึ่ง
เออเอามาลงมา
เฮ้ย
อย่าทำลงนะ เออเออ
โยน
แปะ
เรียบร้อย โอ้
<laughs> มีกระจกอันนี้ มีกระจกอันนี้ เอาอันนี้ขึ้นอันนี้
อันนี้ขึ้นนะขึ้นไปไหน
ปะ ไม่ใช่ละใช่ดิ <laughs>
อะไร
เอาขึ้นไงอ่ะอ๋อแค่นี้มันก็ขึ้นแล้ว
โอ้ช้ากว่าลิฟต์อีกอะ ไปแล้ว
ใช่ดิ
ไปอีกดันสุดได้ไหมดันสุดเลยดันสุดเลย
<laughs> ตูดแล้วเนี่ย
สุดแล้วเหรอ มันช้าจังเลย
มันแน่ใจนะมันใช่อย่างเงี้ย
อึ๊บ อ้าวนี่อะไรอ่ะ
เอากล่องลงมาไหมกล่อง
ดึง ดึงดึง ดึงดึงไม่ออก
ออกออกแล้ว
ดึงออกแล้วไงต่อ
เออแล้ว
รับนะ
รับอะไรวะ
ไม่รับแล้วโถส่งของให้เนี่ย
เออ
กระจกแตกแล้ว
นี่ เออ
เฮ้ยประตูเปิดเอาหักอีกแล้ว
อะไร มันขึ้นไม่ได้
ได้เอาหล่นเลย
มันสูง
ได้ก็โดดเหมือนเดิม <laughs> โธ่ ไป ทาซานอีกแล้ว
หลอกหลอกหลอก
ทาซานอีกแล้วไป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 
หลอก เฮ้ย
เลยไปเลย
ไหนวะเล็งแป๊บ
ไปเลย ไปเลยโหนไป ปึ๊บ
<laughs> มันหนักอ่ะ
ไป ไม่หนัก
ไปอีกไปอีก้
โอ ยสองคน
ไปอีก
มันต้องถึงอยู่แหละ
แบงค์
ยัง
อีกอีก
ไปอีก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 เอ้ยแตกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
พุ่งไปเลย
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
พุ่งไปเลย
เฮ้ย
<chuckles>